สวัสดีค่ะทุกคนบิวกลับมาแล้วนะคะ เจอกับบิวที่เดิมค่ะไม่ไปไหนที่ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บิวกันด้วยนะ ดาวโจนส์ค่ะ ดาวโจนส์มาแล้วค่ะ ขยี้กันไปเลยนะคะสองและหนึ่งนะคะสองและหนึ่งค่ะ ตัวเจาะค่ะทุกคนเจาะกันไปเลยนะเก้าหนึ่งค่ะแปดสองนะศูนย์หนึ่ง สองสี่หนึ่งแปดและ สองเจ็ดค่ะ ส่วนสามตัวค่ะทุกคนสองเจ็ดหนึ่งค่ะ และหนึ่งศูนย์สองนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสองตัวนะเก้าหนึ่ง แปดสอง ศูนย์หนึ่ง สองสี่หนึ่งแปดและสองเจ็ดค่ะ ส่วนสามตัวค่ะสองเจ็ดหนึ่งและหนึ่งศูนย์สองค่ะทุกคน
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน